ใช่ครับหนังสือจะออกเป็นเกี่ยวกับการประชุม
ออกเลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับที่
สวัสดีค่ะ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากค่ะที่ได้มีโอกาสมายืนบนเวทีแห่งนี้นะคะ ร่วมกันในงาน Matichon Leadership Forum นะคะ Trust Thailand สองพันยี่สิบห้า เชื่อมั่นประเทศไทยค่ะ วันนี้ก็เนื่องในโอกาสนี้นะคะ ก็เป็นโอกาสครบรอบวันเกิดของมติชนด้วยนะคะ ดิฉันก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่มติชนได้เชิญมาให้มาพูดในวันนี้ค่ะ ตลอดปีที่ผ่านมานะคะ ประเทศไทยก็ได้เผชิญกับปัญหา แล้วก็ความท้าทายต่างๆ มากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจที่ยังไม่ค่อยดีนัก เงินในระบบที่ไม่พอ ยังมีความฝืดเคืองอยู่มากค่ะ แต่ด้วยความร่วมมือนะคะของทุกภาคส่วนค่ะทำให้เราได้เห็นสัญญาณอันดีมากๆนะคะ ก็คือปลายปีที่แล้วนะคะ เราก็มีเศรษฐกิจมีตัวเลข จี ดี พี ของปี หกเจ็ด ขยายตัวขึ้น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เร่งจากการขยายตัวเดิมที่วางไว้คือ สองเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ปี หกหก นั่นเองค่ะ เห็นได้ว่านะคะการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลค่ะ โดยเฉพาะการกระตุ้นให้ประชาชนมีการใช้จ่ายเกิดขึ้นนะคะ ส่งผลให้การบริโภคภายในประเทศเองก็ขยายตัวค่ะ และที่สำคัญที่สุดที่เห็นได้ชัดเจนนะคะ นั่นก็คือตัวเลขของนักท่องเที่ยวค่ะ ที่เพิ่มมากขึ้นเป็นประวัติการณ์นะคะ ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากหลายๆภาคส่วนรวมกันค่ะ แล้วก็แน่นอนว่าเกิดขึ้นตั้งแต่จาก ฟรีวีซ่าที่เราได้ประสานกับหลายๆประเทศเพื่อจะให้การท่องเที่ยวนั้นเป็นไปได้ง่ายมากขึ้นค่ะแล้วก็แน่นอนต้องมีเรื่องของความเชื่อมั่นความมั่นคงด้วยที่เข้ามาในประเทศไทยแล้วปลอดภัยนะคะแล้วก็ทำให้ดึงดูดดึงดูดนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นจากทั่วโลกค่ะ สำหรับในปี หกแปด เองนะคะเราก็ตั้งเป้าหมายค่ะให้ จี ดี พี เติบโตขึ้นที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะโดยที่มีแรงขับเคลื่อนที่สำคัญของการลงทุนของภาคเอกชนที่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะรวมถึงการใช้จ่ายของประชาชนที่มีแนวโน้มที่จะฟื้นตัวดีขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะภาครัฐเองนะคะก็มีส่วนในการช่วยผลักดันเรื่องนี้ค่ะในการใช้งบลงทุนให้เกิดประโยชน์สูงสุดตัวดิฉันเองนะคะก็เรียกทุกภาคส่วนมาคุยกันว่างบต่างๆที่เราได้เนี่ยก็อยากให้เกิดการลงทุนให้เร็วที่สุดค่ะเพื่ออะไรคะอย่างเช่นการสร้างสะพานการลงทุนก่อสร้างต่างๆก็ทำให้เกิดการจ้างงานเงินในระบบก็จะเกิดการหมุนเวียนมากขึ้นประชาชนก็จะมีอาชีพมีการถูกจ้างงานเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่จะทำให้เศรษฐกิจหมุนเวียนด้วยค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องเร่งในเรื่องของการลงทุนของภาครัฐด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะตัวเลขที่ออกมานะคะการเอาตัวเลข จี ดี พี ของประเทศไทยนะคะเทียบกับประเทศต่างๆในอาเซียนก็คงได้พยายามได้เห็นข่าวกันบ้างแล้วนะคะก็มีตัวเลขที่ต่ำกว่าประเทศอื่นๆนะคะโดยทั้งนี้เนี่ยไม่ได้ มีการดูรายละเอียดในเรื่องของปัจจัยภายในแล้วก็ภายนอกประกอบกันนะคะเพราะฉะนั้นตัวเลขนี้ก็ถือว่ายังยังไม่ครบในเรื่องของการดูแลปัจจัยในปัจจัยภายในแล้วก็ภายนอกของประเทศด้วยค่ะเช่นอย่างที่เห็นได้ชัดเลยว่าอุตสาหกรรมของประเทศไทยเองนะคะเรายังไม่ได้มีการพัฒนาของประเทศเราเนี่ยมายาวนานแล้วทั้งที่ประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนนะคะก็มีการพัฒนาอย่างมากไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียเองนะคะที่มีการลงทุนในอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์อย่างต่อเนื่องมายาวนานซึ่งของเราในสิบกว่าปีก็ไม่ไม่ได้มีเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะสภาพคล่องในระบบเศรษฐกิจก็ยังไม่เพียงพอนะคะเนื่องจากว่าธนาคารก็ยังปล่อยกู้ไม่มากพอโดยเฉพาะกับกลุ่มที่มีความเสี่ยงนะคะส่งผลให้เกิดการความฝืดเคืองทางด้านเศรษฐกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มของ เอส เอ็ม อี เองซึ่งเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประเทศเรานะคะเป็นส่วนที่ใหญ่มากๆแล้วก็เมื่อ เอส เอ็ม อี เหล่านี้เขายังไม่สามารถมีสินเชื่อไม่สามารถกู้เงินได้ที่จะมาพัฒนาธุรกิจของเขามาพัฒนาอุตสาหกรรมของเขาของเราก็ยังจะเป็นอุตสาหกรรมดั้งเดิมที่ไม่ได้สามารถจะขยายตัวได้มากนักอันนี้ก็ต้องขอความช่วยเหลือช่วยกันภาคส่วนค่ะ ส่วนของภาครัฐเองนะคะงบประมาณของรัฐก็ยังไม่เพียงพอนะคะรายได้ส่วนใหญ่ที่รัฐบาลได้เนี่ยก็จะถูกใช้ไปในเรื่องของงบประจำซะส่วนใหญ่นะคะรายจ่ายประจำที่ต้องจ่ายเป็นประจำอยู่ทุกปีเพราะฉะนั้นการเหลืองบที่จะเอามาลงทุนเพื่อให้ เกิดเม็ดเงินในประเทศมากขึ้นเนี่ยก็เหลือน้อยเต็มทีค่ะดิฉันเข้ามาก็ พยายามจะบอกทุกคนว่าให้รัดเข็มขัดในเรื่องของงบประมาณแต่เราก็ต้องทำการลงทุนควบคู่กันไปด้วยนั่นก็คือการต้องทำให้เม็ดเงินต่างๆเนี่ยเกิดประสิทธิภาพสูงสุดอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้อง balance ให้ดีมากๆค่ะไม่งั้นก็จะเกิด ปัญหาต่อมาในอนาคตแน่นอนค่ะแล้วก็อย่างที่บอกค่ะงบที่ลงลงทุนไปเนี่ย ได้จ่ายเป็นรายจ่ายประจำส่วนใหญ่ค่ะก็จะมีความจำกัดนิดนึงในการลงทุนนะคะเงินกู้เพดานกู้ก็แทบจะไม่เหลือแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นเวลาที่รัฐบาลชุดนี้เข้ามาบริหารก็เจอปัญหาเหล่านี้นะคะแต่ว่าแน่นอนค่ะว่าเราก็พยายามหาทางออกในมุมต่างๆเพื่อจะทำให้ เงินลงทุนทุกทุกบาททุกสตางค์นะคะใช้ไปอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ นอกจากนี้ค่ะการยังไม่มีการที่จะทำการตลาดนะคะเพื่อ จุดแข็งของประเทศไทยนะคะเพื่อจะดึงดูดนักลงทุนจากต่างประเทศนะคะทั้งที่กระบวนการในในนี้ก็ยังไม่ค่อยมีประสิทธิภาพมากพอนะคะการพอการลงทุนจากต่างชาติหรือเม็ดเงินจากต่างประเทศไม่เข้ามาการขยับของ จี ดี พี ก็เป็นไปได้ยากมากขึ้นค่ะ แต่เราก็ทราบดีค่ะว่าปัญหาเหล่านี้เนี่ยต้องใช้เวลาในการแก้ไขนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าตั้งแต่รัฐบาลของท่านนายกเศรษฐาแล้วนะคะก็จะมีการดึงเม็ดเงินลงทุนจากต่างประเทศเข้ามาอันนี้คือส่วนที่รัฐบาลทำได้นะคะร่วมกับ บี โอ ไอ นะคะซึ่งมันก็จะทำให้ต้องเกิดความเชื่อมั่นก่อนเพื่อนักลงทุนต่างชาติก็จะเข้ามาลงทุนมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็มีตัวเลขที่ทำให้เห็นได้ชัดนะคะที่ บี โอ ไอ เอ่อเสนอมานะคะก็คือเป็นการทำตลาดดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะทำให้ยอดเอ่อการส่งเสริมการลงทุนเพิ่มขึ้นถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะหรือประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ล้านล้านบาทนะคะซึ่งคิดเป็นมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะคะพร้อมเร่งให้เม็ดเงินเหล่านี้เข้าสู่ระบบด้วยค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ขยับแล้วก็เห็นผลนะคะแล้วก็รวมถึงเรามีมาตรการอื่นๆอีกมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสินเชื่อเพื่อ เอส เอ็ม อี เลยการดึงอุตสาหกรรมใหม่เข้าสู่ประเทศไม่ว่าจะเป็น Data Center นะคะ Semiconductor อุตสาหกรรมที่มีมูลค่าสูงเหล่านี้จะเป็นอุตสาหกรรมที่สามารถเติมเงินครั้งใหญ่ให้กับเศรษฐกิจของประเทศเราได้ค่ะ นอกจากนี้ค่ะนอกจากเติมเงินแล้วก็จะเพิ่มกำลังซื้อของประชาชนเพื่อที่จะช่วยให้ธุรกิจสามารถฟื้นตัวแล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้ด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่รัฐบาลก็เล็งเห็นว่าสำคัญอย่างมากนะคะนั่นก็คือการสร้าง man-made destination นะคะเพื่อจะดึงดูดสถานที่ใหม่ๆให้นักท่องเที่ยวเข้ามานะคะตอนนี้ก็มีการ plan กันอยู่ในเรื่องของการที่จะสร้าง man-made destination เนี่ยค่ะทุกๆจังหวัดให้ต่อเนื่องกันอันนี้ก็เป็นแผนที่รัฐบาลกำลังคิดอยู่แล้วเมื่อออกเห็นผลเมื่อไหร่ก็จะรีบรายงานให้ประชาชนทราบนะคะก็อยากจะสร้างให้ทุกๆจังหวัดค่ะไม่จำเป็นต้องเป็นจังหวัดหลักเท่านั้นเป็นจังหวัดเป็นเมืองรองด้วยก็อยากให้ทุกจังหวัดเกิดการท่องเที่ยวเราก็ใช้ซอฟต์พาวเวอร์ในการสนับสนุนเรื่องของ festival ด้วยว่า ทุกๆเดือนของประเทศไทยเราไม่อยากให้มี low season เลยนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่รัฐบาลก็พยายามผลักดันในเรื่องนี้อยู่ว่าทุกๆเดือนของประเทศไทยสามารถเที่ยวได้เมษาเองที่เป็นสงกรานต์ก็ไม่ใช่แค่ช่วง สิบเอ็ดถึงสิบห้า สิบสามถึงสิบห้า แต่ว่าเที่ยวได้ทั้งเดือนอันนี้ก็จะเพิ่ม cash flow ที่ต่อเนื่องให้กับประเทศของเราได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็เราต้องเอามาตรการเหล่านี้ค่ะสะท้อนให้เห็นถึงแนวทางการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบในทุกๆส่วนนะคะซึ่งก็จะสามารถยกระดับเศรษฐกิจของประเทศทำให้เศรษฐกิจเติบโตได้อย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคตค่ะเรามีทั้งมาตรการที่เป็นระยะเร่งด่วนนะคะรัฐบาลก็ได้พูดคุยค่ะแล้วก็อยากจะขอความร่วมมือกับธนาคารที่ธนาคารพาณิชย์นะคะที่ตอนนี้ก็มีกำไรเข้ามา ช่วยเพิ่มช่วยเสริมสภาพคล่องนะคะโดยการที่ปล่อยกู้ให้กับคนไทยนะคะได้มี cash flow ในการที่จะอัปเกรดธุรกิจของตัวเองมาอัปเกรดอุตสาหกรรมที่ตัวเองทำอยู่มายาวนานนะคะแล้วก็อีกเรื่องก็คือเรื่องของให้ธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะพิจารณาการลดดอกเบี้ยนะคะเพื่อลดค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนค่ะเรื่องนี้ก็ยังเป็นเรื่องที่สามารถทำได้นะคะเพราะว่าเงินเฟ้อก็ยังน้อยอยู่ค่ะ นอกจากนี้ค่ะรัฐบาลก็ให้ความสำคัญกับการลงทุนในอนาคตนะคะซึ่งเป็นอุตสาหกรรมในอนาคตที่ประเทศของเราเนี่ยมองเป็นเป้าหมายไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมในเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้านะคะรถ อี วี ต่างๆนะคะอุตสาหกรรมเทคโนโลยีดิจิทัล ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ นะคะแล้วก็อุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ซึ่งจะเป็นรากฐานเศรษฐกิจดิจิทัลต่อไปในอนาคตค่ะซึ่งอันนี้เราก็พยายามจะ วางตัวให้เป็น hub ของภูมิภาคนะคะซึ่งคนที่จะมาผลิตรถ อี วี ต่างๆก็สามารถมาตั้งถิ่นฐานผลิตที่ไทยได้นะคะซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้ก็มีอย่างโรงงานของหลายๆประเทศเข้ามาแล้วนะคะแต่ว่าเราก็ต้องปรับเปลี่ยนธุรกิจไปในเรื่องของ อี วี มากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นการทำเช่นนี้เราก็จะต้องดูในเรื่องของ Green Energy ประกอบควบคู่ไปด้วยเพราะว่าธุรกิจในอนาคตก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าจะต้องใช้พลังงานอย่างมากนะคะเพราะฉะนั้นการ Green Energy เนี่ยก็ทำให้ทั่วโลกเล็งเห็นด้วยว่าใช่แล้วเรากำลังจะก้าวต่อไปกับอุตสาหกรรมในอนาคตแต่เราก็ต้องมีความ considerate ในเรื่องของพลังงานที่ถูกใช้ไปอย่างรวดเร็วของประเทศด้วยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลทราบนะคะแล้วก็ทำควบคู่กันอย่างเป็นระบบค่ะ แล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะไทยได้รับการลงทุนในอุตสาหกรรมดิจิทัลสูงเป็นอันดับหนึ่งนะคะโดยเฉพาะ Data Center แล้วก็ Cloud Service ค่ะจากบริษัทชั้นนำนะคะทั้งอเมริกาจีนแล้วก็ฮ่องกงญี่ปุ่นอินเดียออสเตรเลียนะคะรวมเงินลงทุนกว่า สองจุดแสนล้านบาทโดยล่าสุดนะคะเมื่อเดือนมกราคมปีหกแปดนี้ค่ะคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือว่า บี โอ ไอ เนี่ยค่ะก็เพิ่งอนุมัติการลงทุนของ TikTok นะคะมี NVIDIA Cloud Partner ไปกว่า หนึ่งจุดสาม แสนล้านบาทแล้วค่ะก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีค่ะที่เราได้มีบริษัทยักษ์ใหญ่ จากทั่วโลกนะคะเข้ามาลงทุนกับเราเข้ามามีความเชื่อมั่นเราก็ทำให้ประเทศไทยของเรามีความเชื่อมั่นต่อไปในเรื่องนี้ค่ะเพื่อการลงทุนต่างๆก็จะได้เป็นไปอย่างราบรื่นค่ะ ที่สำคัญค่ะตอนนี้นะคะในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานด้านโลจิสติกส์ที่สำคัญค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรถไฟความเร็วสูงเชื่อมต่อไทยลาวจีนนะคะเชื่อมโยงกรุงเทพกับหนองคายนะคะซึ่งเมื่อถ้า รถไฟเส้นนี้เสร็จลงแล้วนะคะจะช่วยลดระยะเวลาการขนส่งได้อย่างมากแล้วก็ลดต้นทุนของการขนส่งสินค้าให้ผู้ประกอบการเมื่อต้นทุนถูกแล้วก็มีโอกาสในการทำกำไรได้อย่างมากขึ้นค่ะและแน่นอนว่าสิ่งพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นรถไฟนะคะหรือเป็นทางเชื่อมใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นจะทำให้ traffic ของการเข้ามาในประเทศเหล่านั้นเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอนและเราจะได้เห็นเลยค่ะว่าจะมีการจ้างงานที่เพิ่มมากขึ้นการมีอาชีพ ที่ใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นแน่นอนว่าพี่น้องประชาชนของเราก็จะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นแล้วก็เพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้ให้กับชีวิตและครอบครัวด้วยค่ะ นอกจากนี้ค่ะรัฐบาลก็ยังมีการผลักดันในเรื่องของโครงการ Land Bridge นะคะของฝั่งอ่าวไทยและก็อันดามันต่อไปค่ะเพื่อจุดประสงค์ในการ ลดเวลาในการขนส่งสินค้านะคะอย่างที่ดิฉันได้ไปประเทศจีนมานะคะทางจีนก็ สนับสนุนในเรื่องนี้แล้วก็ขอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะแล้วก็สนใจในเรื่องของการลงทุนด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องทำงานต่อใน working group เล็กๆนะคะว่า เรามีข้อมูลอย่างไรบ้างและมองเห็นในการเชื่อมต่อแบบนี้เนี่ยยังไงบ้างอันนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีอีกเช่นกันที่จีนก็ให้ความสนใจในเรื่องนี้ค่ะทุกท่านทราบไหมคะว่าอย่าง Land Bridge เนี่ยค่ะถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยการขนส่งสินค้าต่างๆจะประหยัดเวลาได้อย่างเยอะมากอย่างเช่นเราอยากเกษตรกรอยากขนส่งสินค้าเช่นผลไม้ซึ่งแน่นอนมันมีเวลาเสียของมันนะคะซึ่งอันนี้จะประหยัดเวลาได้ถึงสี่วันเพราะฉะนั้นเนี่ยผลไม้อะไรที่จะเน่าเสียอะไรเงี้ยสามารถประหยัดเวลาได้ถึงสี่วันเราก็ส่งผลไม้ได้มากขึ้นส่งไปในสภาพที่สดใหม่มากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้เนี่ยเราคิดตัวเลขดูแล้วสามารถประหยัดต้นทุนได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมากมายค่ะเพราะว่าเราก็ส่งผลไม้ออกไปเยอะมากๆที่เคยได้แชร์ไปในหลายช่องทางแล้วนะคะว่าที่ไปจีนมาท่านสีจิ้นผิงก็ชอบในเรื่องของทุเรียนหมอนทองของเรานะคะจริงๆยังมีคนจีนอีกมากมายที่เป็นแฟนผลไม้ของไทยนะคะซึ่งเราก็จะสามารถส่งเพิ่มได้มากขึ้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆแล้วเมื่อวานนี้เองค่ะดิฉันได้ประชุมคอรอมอที่สงขลานะคะก็ยังมีคำถามในเรื่องของว่าเราจะสนับสนุนโครงการ Land Bridge อย่างไรมีคนที่มาต่อต้านนะคะซึ่งอันนี้ไม่แปลกเลยค่ะว่าเมื่อประเทศของเราจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือจะมีการเพิ่มเติมแน่นอนต้องมีคอมเมนต์ของทั้งทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยนั่นคือระบบประชาธิปไตยอยู่แล้วค่ะรัฐบาลตระหนักถึงข้อนี้ดีแล้วก็พร้อมนะคะที่จะรับฟังความคิดเห็นของประชาชนทุกๆคนแล้วก็แน่นอนว่าต้องการจะได้มีเวลาในการอธิบายว่า ทำไมโครงการใหญ่ๆถึงอยากสนับสนุนต่อบางเรื่องรัฐบาลเองก็ไม่อยากที่จะมองให้เป็นภาพเล็กหรือการแก้ปัญหาได้ภายในหนึ่งปีหรือว่าปัญหานี้จะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วแค่ปีนี้แต่ปีหน้าจะเกิดใหม่ไม่อยากให้เป็นปัญหาระยะสั้นแบบนั้นค่ะเช่นเรื่องของน้ำท่วมเองดิฉันก็ได้พูดกับรัฐมนตรีนะคะว่าจริงแล้วเนี่ยเราก็มีการเบิกค่าเยียวยาทุกปีนะคะที่เห็นงบมาทุกปีก็มีการเยียวยาซึ่งการเยียวยาเป็นเรื่องดีค่ะแต่ว่าจะดีกว่าไหมถ้าไม่เกิดปัญหาเหล่านี้แล้วไม่ต้องเยียวยาเลยด้วยซ้ำดิฉันคิดว่าการมองเห็นภาพใหญ่ว่าเราลงทุนมากหน่อยและต่อเนื่องให้จบ และประชาชนในที่เหล่านั้นอาจจะไม่ต้องประสบปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งแบบนี้ต่อต่อไปทุกๆปีนะคะอันนี้ก็เป็นการลงทุนอีกอย่างหนึ่งที่ว่าตอนนี้รัดเข็มขัดแล้วนะคะแล้วก็ต้องเอ่อ คิดให้ถี่ถ้วนในเรื่องของการลงทุนด้วยว่าจะสามารถลงทุนอะไรที่เป็นโครงสร้างให้ประชาชนนั้นไม่เกิดความลำบากอย่างต่อเนื่องไปอีกหลายๆปีนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มองไว้ค่ะ นอกจากนี้ค่ะการลงทุนภายในประเทศนะคะนอกจากการลงทุนในประเทศแล้วเราก็ยังให้ความสำคัญอีกนะคะในการที่ว่าคนไทยเองประเทศไทยเองจะไปลงทุนในต่างประเทศเราก็ได้มีการทำ เอฟ ที เอ นะคะหรือว่าตอนนี้ที่เรียกว่า เอฟ ที เอ นะคะก็เป็นซึ่งถือเป็น เอฟ ที เอ ฉบับแรกสำหรับไทยกับยุโรปอาจจะยังไม่ทุกประเทศในยุโรปนะคะตอนนี้ก็ประมาณสี่ประเทศอยู่ซึ่งในอนาคตเราก็หวังว่าเราจะได้ทำ เอฟ ที เอ กับทุกๆประเทศนะคะเพื่อประเทศในยุโรปนะคะเพื่อที่จะเปิดช่องทางให้การลงทุนจากประเทศไทยนั้นเป็นไปอย่างราบรื่นแล้วก็สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ ในเรื่องของ หนึ่งนโยบายที่สำคัญนะคะที่การผลักดันสินค้าเกษตรให้มีมูลค่าสูงนะคะโดยรัฐบาลก็เน้นย้ำค่ะไปที่ อาร์ แอนด์ ดี หรือว่าการทำวิจัยต่างๆนะคะเพื่อให้เกิดการผลิตการแปรรูปแล้วก็การบรรจุภัณฑ์เพื่อให้สินค้าเนี่ยสามารถมี อยู่ได้นานขึ้น shelf life สูงขึ้นแล้วก็มีคุณภาพที่สูงขึ้นตามความต้องการของตลาดทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศค่ะอย่างเมื่อวานดิฉันได้ไปที่สงขลาอย่างที่บอกเนี่ยมีในเรื่องของกุ้งค่ะว่าเมื่อก่อนเนี่ยทางประเทศไทยเราเนี่ยสามารถส่งกุ้งนะคะออกได้ถึง หกแสนห้าหมื่นตันนะคะต่อปี ซึ่งสูงมากๆนะคะแต่ตอนนี้ลดลงเหลือประมาณ สองแสน กว่าเท่านั้นซึ่งในประเทศข้างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมาเลเองเป็นที่ไหนเองเนี่ย ตัวเลขกลับกับเราค่ะเดิมเขาส่งได้ สองแสน ตอนนี้เขามาเป็น หกแสน แทนแล้วค่ะอันนี้แหละคือสิ่งที่เราจะต้องลงทุนเพิ่มในเรื่องของการวิจัยการดูว่าสายพันธุ์แบบไหนที่เกษตรกรสามารถเลี้ยงกุ้งได้แล้วก็ส่งออกได้อีกแล้วรัฐบาลสนับสนุนอย่างไรต่อได้บ้างในเรื่องของว่าเมื่อเลี้ยงกุ้งแล้วจะไม่เกิดปัญหาว่าเออตายหมดแล้วมันพัฒนาต่อไม่ได้อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะดิฉันก็ได้ไปคุยกับภาคเอกชนภาคเอกชนบริษัทไทยยูเนียนมาที่สงขลา เขาก็บอกเลยว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาไม่ได้มองว่าจะต้องกลับไปเป็นหกแสนนะคะจริงๆกลับมาที่ประมาณช่วงสี่แสนเนี่ยก็ถือว่าจะดีมากๆแล้วอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็เป็นสิ่งที่น่าลงทุนในระยะยาวเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนในในส่วนของการส่งกุ้งออกด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่รับฟังมาแล้วก็พร้อมที่จะพัฒนาต่อไปค่ะ ไม่ว่าตอนนี้นะคะก็จะมีในเรื่องของ มาตรการของปัญหาหนี้สินต่างๆนะคะที่รัฐบาลก็ได้ทำไปแล้วด้วยนะคะมีในเรื่องของหนี้สินครัวเรือนนะคะที่ แน่นอนว่าเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาเศรษฐกิจแล้วก็คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนนะคะซึ่งเราก็มีการสร้างความมั่นคงบรรเทาหนี้ต่างๆโดยผ่านการเปิดตัวโครงการคุณสู้เราช่วยนะคะที่จะมุ่งช่วยเหลือ ในเรื่องของหนี้สินเชื่อบ้านรถยนต์แล้วก็ธุรกิจ เอส เอ็ม อี ขนาดเล็กนะคะซึ่งตัวเลขสำหรับการแก้หนี้ครัวเรือนนะคะแล้วก็ผู้ประกอบผู้ประกอบการรายย่อยตั้งแต่รัฐบาลของท่านนายกเศรษฐาเนี่ย มีการยกหนี้รายย่อยไปแล้วกว่า แปดจุดสาม แสนบัญชีนะคะทำให้ลูกหนี้รายย่อยกลุ่มนี้ค่ะหลุดออกจากการติดเครดิตบูโรนะคะแล้วก็สามารถเข้าถึง แหล่งเงินทุนได้อีกครั้งค่ะซึ่งมาในรัฐบาลของดิฉันเองค่ะตอนนี้เราก็สานต่อในเรื่องนี้นะคะเพราะว่าเป็นประโยชน์อย่างมากนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังมีกลุ่มลูกหนี้ที่ค้างอยู่ประมาณ สองจุดหก แสนบัญชีนะคะซึ่งอันนี้เองก็จะทำให้จบภายในวันที่ สิบห้า มีนาคมนี้ค่ะแล้วก็ดิฉันก็ยังขอให้กระทรวงการคลังนะคะได้หารือกับทางแบงก์ชาตินะคะเพิ่มเติมเพื่อจะปรับปรุงโครงการคุณสู้เราช่วยนะคะให้ครอบคลุมในกลุ่มของลูกหนี้ เพื่อจะให้มีการง่ายต่อการเข้าถึงแหล่งเงินทุนนะคะซึ่งคิดว่ามาตรการต่างๆที่จะออกมาเนี่ยก็น่าจะออกมาในช่วงของปลายเดือนมีนานี้นะคะภายในเดือนมีนานี้ค่ะก็จะมาประกาศให้พี่น้องประชาชนทราบอีกครั้งค่ะ นอกจากปัญหาต่างๆเหล่านี้นะคะรัฐบาลก็ยังตระหนักถึงปัญหาของอาชญากรรมออนไลน์ค่ะแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆมีการหลอกให้คนไทยข้ามไป ฝั่งเมียนมานะคะมีการ ร่วมกันทำในเรื่องของคอลเซ็นเตอร์ซึ่งอันนี้เป็นปัญหาที่ ฟังดูแล้ว ยิ่งฟังยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะทำให้จริงพี่น้องประชาชนเองที่ถูกหลอกเนี่ยหมดตัวนะคะบางคนถึงกระทั่งต้องจบชีวิตอันนี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลเห็นว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เล็กต่อไปนะคะอย่างที่มีข่าวกันเมื่อประมาณสักสองอาทิตย์ที่แล้วว่ารัฐบาลได้มีการตัดไฟนะคะแล้วก็เรื่องของน้ำมันที่จะส่งไปฝั่งทางเมียนมาเรื่องนี้ก็ได้รับคำชมจากท่านประธานสีจิ้นผิงเองนะคะว่าเป็นประโยคแรกเลยว่ารัฐบาลจัดการได้เด็ดขาดและทางจีนก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือเข้ามาช่วยเหลือ support ในเรื่องนี้ต่ออย่างจริงจังเป็นระบบและเป็นรูปแบบนะคะซึ่งก็ดีมากๆที่เราสามารถช่วยกันในเรื่องนี้ได้ค่ะ แล้วก็เมื่อตอนที่เราตัดไฟไปนะคะก็มีตัวเลขที่ออกมาค่ะไม่ว่าจะเป็นการเป็นผลจากการโดนกดดันจากรัฐบาลไทยนะคะทำให้ทางฝั่งเมียนมาเองค่ะได้ปล่อยตัวส่งคืนเหยื่อที่ถูกบังคับให้ทำงาน call center นะคะสามร้อยกว่าคนซึ่งตอนนี้ปล่อยมาแล้วสามร้อยกว่าคนแต่ว่าก็ยังมีอีกประมาณ เจ็ดพัน คนนะคะที่รอการปล่อยตัวซึ่งตอนนี้ก็กำลังคุยกันอยู่ระหว่างประเทศนะคะแล้วก็มีรายงานมาว่ามีการใช้ไฟลดลงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จอย่างมากนะคะ ตอนนี้ก็รัฐบาลก็เร่งที่จะพัฒนาเรื่องนี้ต่อเพื่อจะทำให้เป็นรูปแบบมากยิ่งขึ้นนะคะนอกจากนี้เองรัฐบาลก็ได้ออกพระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางออนไลน์ทางเทคโนโลยีนะคะที่จะบังคับใช้ เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ในกฎของอันนี้เนี่ยก็จะมีการให้บริษัทโทรคมนาคมแล้วก็ธนาคารพาณิชย์ร่วมกันรับผิดชอบแก่ผู้เสียหายด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นความร่วมมือจากทุกภาคส่วนจริงๆที่ว่าเราต้องทำงานร่วมกันไม่งั้นรัฐบาลออกกฎอย่างเดียวก็ก็ก็ไม่ได้นะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องทำร่วมกันและคิดว่าก็น่าจะเป็นสิ่งที่เห็นผลเร็วๆนี้เพราะก็จะมีผลบังคับใช้เร็วๆนี้ด้วยค่ะเพื่อจะให้การจัดการกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ แน่นอนว่าการที่เรามีมาตรการสำคัญเหล่านี้เพื่อจะดูแลในเรื่องของประชาชนของเราด้วยในเรื่องของความมั่นคงด้วยนะคะต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกๆภาคส่วนค่ะ ท้ายที่สุดนะคะดิฉันอยากจะเน้นย้ำอีกครั้งค่ะว่าความเชื่อมั่นของประเทศไทยค่ะแน่นอนว่ารัฐบาลก็ทำเต็มที่เพื่อให้ประเทศไทยเกิดความเชื่อมั่นของต่างประเทศด้วยของคนในประเทศด้วยแต่ความเชื่อมั่นทั้งหมดนั้นไม่ได้มาจากรัฐบาลเพียงฝ่ายเดียวค่ะมีทั้งผลของจากฝ่ายความร่วมมือของทุกๆภาคส่วนด้วยแล้วก็ขอเพิ่มเติมตรงนี้นะคะว่าอย่างการที่เราสามารถติดต่อกับต่างประเทศความร่วมมือทางเรื่อง call center มันเป็นเรื่องของรัฐบาลกับรัฐบาลด้วยกันติดต่อกันประสานงานกันค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เซนซิทีฟเราจะไม่สามารถผิดโปรโตคอลอะไรแบบนี้ได้อย่างเช่นบางทีที่ตัวดิฉันเองโดนถามเรื่องต่างประเทศนะคะบางสิ่งก็ยังไม่สามารถตอบได้ทันทีเพราะว่ามีสิ่งที่เป็นโปรโตคอลอยู่เขาจะนับว่าตัวนายกและตัวรัฐมนตรีต่างประเทศไม่ว่าจะพูดอะไรหรือสัมภาษณ์ที่ไหนสิ่งนั้นจะถือเป็นการที่เป็นสิ่งที่ใช่แล้วตกลงแล้วนะคะเพราะฉะนั้นบางเรื่องที่เกี่ยวกับต่างประเทศดิฉันเองยังต้องปรึกษารัฐมนตรีต่างประเทศว่าบางเรื่องพูดได้ไหมเซนซิทีฟมากน้อยแค่ไหนเรื่องนี้สามารถเปิดเผยของระหว่างประเทศได้หรือยังอันนี้คือสิ่งที่จำเป็นเรื่อง call center เป็นเรื่องใหญ่ค่ะที่รัฐบาลกับรัฐบาลต้องร่วมมือกันนะคะแล้วก็ให้เกิดผลอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อเกิดผลที่ดีของทั้งสองประเทศค่ะ เพราะฉะนั้นเองค่ะอย่างที่บอกนะคะความเชื่อมั่นเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากแค่ฝ่ายรัฐบาลเกิดจากภาคเอกชนด้วยประชาชนด้วยถ้าทุกคนร่วมมือกันนะคะเราก็จะมีประเทศที่ พัฒนาด้านเศรษฐกิจแล้วก็มีสังคมที่ปลอดภัยอย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคตค่ะก็ขอขอความร่วมมือแล้วก็ขอกำลังใจจากทุกๆภาคส่วนนะคะให้ร่วมมือกันพัฒนาประเทศของเราให้ต่อยอดขึ้นไปนะคะให้เศรษฐกิจดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็แน่นอนว่าให้เม็ดเงินลงทุนหมุนเวียนในประเทศของเรามากยิ่งขึ้นตัวดิฉันเองก็จะเดินหน้าเดินสายต่อในเรื่องของการดึงเม็ดเงินจากต่างประเทศเข้ามาด้วยนะคะคิดว่า ยังไงก็ตามค่ะ จี ดี พี ของประเทศนะคะหรือว่าความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนก็ต้องค่อยๆดีขึ้นเป็นระดับอย่างแน่นอนค่ะก็ขอให้ทุกคนทุกคนนะคะมีความเชื่อมั่นและมีกำลังใจค่ะว่ารัฐบาลเห็นทุกๆปัญหาของทุกๆพื้นที่แล้วก็พร้อมที่จะสนับสนุนให้ความร่วมมือกับประชาชนกับภาคเอกชนอย่างเต็มที่เพื่อเราจะได้พัฒนาประเทศของเราให้ไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีเป็นอย่างสูงนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญท่านอยู่บนเวทีก่อนครับ นี่ครับ เดี๋ยวข้างหน้าก่อนนะครับ แล้วก็อีกสักครู่หนึ่งนะครับหลังจากนี้จะ มีเวทีได้รับฟังกันก่อนนะครับก็จะต่อยอดจากที่ท่านนายกได้พูดไปวันนี้จะมีหลายภาคส่วนนะครับได้มาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันแล้วก็ฉายภาพให้เห็นถึงความเชื่อมั่นของประเทศไทยต่อไปนะครับ